สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณนะคะ ก็ในที่สุดแล้วเนาะชาวลัคนาราศีสิงห์คะ อ่าพวกเราทั้งหลายนั้นก็ได้พาชีวิตเดินทางมาถึงช่วง สิบห้า วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชีวิตของคุณในช่วงกว่า สามร้อยห้าสิบ วันที่ผ่านมา และก็ตลอดเกือบทั้งปีนี้เนาะชาวสิงห์ต้องบอกเลยค่ะว่าชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ง่ายเหมือนกับคนอื่นเขานะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะ มีดาวเสาร์ ดาวโทษ ดาวทุกข์ โคจรเป็นพินทุบาทเพ่งเล็งอยู่ ก็ทำให้ในบางคนเนาะชาวสิงห์ คุณอาจจะต้องสูญเสียในสิ่งที่รักไป ไม่ว่าจะต้องเลิกกับแฟน จะต้องแยกจากกันบางท่านก็ตกงานนะคะ จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เรียกว่าชีวิตนะคะ ก็มีแต่อุปสรรคเข้ามาทดสอบ จนคุณนั้นจะต้องพบกับความผิดหวังมากกว่าความสมหวัง แต่เมื่อเรานะคะ ได้ก้าวข้ามผ่านทั้งหมดจนมาถึงวันนี้ได้ นั่นก็แปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เก่งมากๆแล้วค่ะและก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราทั้งหลายก็จะต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปอยู่ดี เอาละค่ะชาวสิงห์คะถึงแม้ว่าตัวของคุณนั้นจะเป็นลัคนาราศีที่ได้รับผลร้ายจากดาวดวงใหญ่ก็จริง ไม่ว่าจะทั้งจากดาวพระราหูหรือว่าดาวเสาร์แต่ว่าสิ่งดีๆเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงครึ่งเดือนจากนี้ไปนั้นก็จะเป็นดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ดาวโชคลาภความสำเร็จที่ในตอนนี้กลับมาขยับโคจรเดินหน้าได้ ก็ส่งผลเนาะชาวสิงห์ทำให้ในระยะนี้คุณเหมาะกับการที่จะไปต่อรองเจรจานะคะ การขอเครดิตสินเชื่อนะคะ หรือว่าจะไปขอเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนำมาลงทุน หรือถ้าหากสิ่งใดในชีวิตของคุณช่วงนี้มันติดขัดมันเกิดปัญหานะคะ การเจรจาการต่อรองจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ปัญหาที่มีอยู่นั้น มันจะแก้ไขได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของชาวสิงห์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งก็จะเป็นภพปุตตะนะคะ จะโคจรได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดี ดาวคู่มิตรใหญ่ที่โคจรอยู่ในตำแหน่งกัมมะนั่นก็แปลว่าชะตาชีวิตของชาวสิงห์นั้นเนาะตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมปีหน้านั้น เจ้าชะตามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เช่นในบางคนนะคะ คุณก็อาจจะได้งานใหม่นะคะ จะได้เปลี่ยนงาน หรือว่าอาจจะได้เริ่มต้นลงมือทำธุรกิจ แล้วก็จะเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะที่ย้ายเข้าสู่เรือนของดาวคู่มิตรใหญ่นั้น แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีความบันเทิงนะคะ จะมีความสนุกสนานนะคะ จะได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงสังคมมากขึ้น และก็ยังจะมีเรื่องของการกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆบ่อยมากขึ้นด้วยค่ะ และในหลายท่านเนาะพอดาวประจำตัวไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะนั้น ก็ยังแปลว่าคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาให้ได้ชื่นใจ หรือถ้าหากคุณเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานบริวารจะนำพาความภาคภูมิใจมาให้กับคุณก็ได้ อย่างไรก็ดีเนาะชาวสิงห์ในข้อเสียก็มีเช่นกันค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในราศีมังกรไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้นะคะ นั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย มันจะมีเหตุให้คุณจะต้องเสียเงิน จ่ายเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณนั้นอาจจะเกิดปัญหาเกิดความยุ่งยากใจจากคนใกล้ชิด คนรู้จักที่เป็นเพศหญิงกันด้วยนะคะ ดวงการงานก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ปรากฏว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน ก็จะยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ก็เลยทำให้ชาวสิงห์ทั้งหลายคุณมีโอกาสที่จะเจอกับงานยากๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูในที่ทำงานนะคะ หลายคนก็อาจจะต้องวุ่นวายกับปัญหาภาระนะคะ จะต้องเคลียร์แก้ไขนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบก็ได้ ส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจนั้น มีโอกาสที่คุณจะถูกดิสเครดิต จะถูกทำลายชื่อเสียงอย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะโคจรไม่เป็นใจ แต่ก็ปรากฏว่าดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดี นั่นก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอดทนทุ่มเทนั้น มันจะเข้าตาผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ และดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นปุตตะก็ย่อมจะส่งโอกาสเกี่ยวกับการที่จะได้เริ่มต้น ได้ทำโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ บางท่านก็จะได้งานใหม่หรืออาจจะได้ร่วมงานกับเด็กๆ คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะส่วนในท่านที่ค้าขายนะคะ ในท่านที่ทำธุรกิจนั้น ถึงแม้ว่าช่วงนี้บรรยากาศมันจะดูวุ่นวายก็จริง แต่ว่าคุณก็ยังจะมีข่าวดีเข้ามาให้ได้สบายใจนะคะ เรียกว่ายอดการค้าการขายก็จะขยับดีขึ้นนะคะ แต่ก็เพราะดาวศุกร์นั้นนะคะ จะโคจรอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ค่ะ นั่นก็แปลว่าความสุขที่มีเข้ามาจะมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยและความอดทน ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรที่ชาวลัคนาราศีสิงห์กำลังมุ่งมั่น ขยันไม่ยอมแพ้ ก็ถือว่ากำลังจะมีความสำเร็จเป็นรางวัลตอบแทนคุณนะคะ ดวงการเงิน ถ้าหากเราพิจารณาจากดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินที่กลับมาโคจรเดินหน้าได้ ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีนะคะ ทำให้การทำมาหาได้รายได้การเงินของชาวสิงห์ในระยะนี้จะลื่นไหลจะดูดีกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน และใครเนาะที่กำลังหวังกำลังรอเงินก้อนใดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้รับกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะ จากการที่เราจะไปขอเครดิตขอสินเชื่อจากธนาคาร หรือการที่เราจะไปขอเงินจากผู้ใหญ่จากคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็จะได้เงินจากการทำงานนะคะ มาในรูปแบบของเงินปันผลเงินโบนัสต่างๆนะคะ แต่ว่าในข้อเสียก็อย่าลืมเนาะว่าดาวศุกร์นะคะ ในช่วงนี้จะโคจรเป็นอริอยู่ในราศีมังกร ก็อาจจะส่งผลให้รายได้ให้ค่าใช้จ่ายของชาวสิงห์ระยะนี้จะมีเยอะเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่างานเลี้ยงสังสรรค์บางท่านก็อาจจะหมดเงินไปกับเพื่อนกับสังคม และใครนะคะที่บังเอิญว่าคุณเป็นสายเปย์ก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณนั้นมีโอกาสจะเสียเงินเสียทอง เพราะว่าคนรักคู่ครองได้เหมือนกันนะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์นะคะ ก็โคจรอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรู จึงถือได้ว่าชาวสิงห์มีโอกาสที่จะต้องตกอยู่ในสภาวะหวานอมขมกลืน เรียกว่าคุณอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคทางความรักกันต่อไป คนที่มีคู่มีแฟนยังไงระวังความสัมพันธ์จะถดถอยนะคะ ถ้าหากไม่ทะเลาะกันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ คุณจะต้องคอยไปตามแก้ไขปัญหาให้กับแฟนให้กับคนรัก ไม่ว่าจะต้องไปจ่ายหนี้จ่ายสินให้ หรืออาจจะต้องไปเคลียร์ปัญหาที่เขาก่อเอาไว้ก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ยังโสดเนาะจะรักใครชอบใครก็มีคู่แข่งเยอะเหลือเกิน หรือบางทีนะคะ คุณคบหาไปสักพักก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่เท่าไหร่ ดังนั้นค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แม่หมอก็มองว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับวาสนาทางความรักของชาวสิงห์นะคะ ดวงสุขภาพก็เอาละค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ สิ่งที่ชาวสิงห์จะต้องระวังอย่างต่อเนื่องนั้น ก็ยังเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ถือว่าคุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะเลือดตกยางออกอยู่ค่ะ เนื่องมาจากดาวอังคารก็จะยังโคจรเป็นวินาศอยู่ในราศีกรกฎ จึงส่งผลให้คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ บางครั้งบางทีนะคะ ก็แปลว่าคุณนั้นอาจจะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ หรือจะถูกใส่ร้ายนินทาอยู่บ่อยๆนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณจะต้องเดินทาง อาจจะต้องขับรถเนาะในช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ แม่หมอก็ขอให้คุณใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติ ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และก็ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ Happy New Year นะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จงมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้มีความสุขความสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหล ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ